ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำโดนัททอดนะคะ จากแป้งอิ่วก้วยที่เหลือนะคะ แม่ขุนทองลองทอดดูนะ ก้อนแป้งออกมานะคะ เป็นก้อนเล็กๆนะคะ บีบมันอย่างนี้นะคะ แล้วก็คลึงกลมนะคะ ยาวเลยนะ ก็ทอดไปด้วยเลยเนาะ ใครจะทำวงเล็กวงใหญ่นะคะ แล้วแต่เลยนะคะ นะคะ ลงทอด นี่ก็จะวงหนานิดนึงนะคะ ไฟก็อย่าแรงมากนะคะ ค่ะ แล้วก็ทอดโดนัทจากแป้งอิ่วก้วยออกมาแล้วนะคะ ทีนี้เราจะทานเปล่าๆก็ได้ ทานกับน้ำผึ้งก็ได้นะคะ